ยังไงครับลูกพี่ มาเลยครับ 1,920 ถือว่าสวยดอกนี้ มาดอกนี้ก้อนโตมาแล้ว ดอกสุดท้ายท้ายพายุแน่นอนดอกนี้ป๊าด 1,920 บาทนะจ๊ะ
เนอเนียงเนอมือบองยิงยงยอดบัวงามนักร้องอินเตอร์เดอเดอเนียงเดอกบ
เตือนคลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น น้องๆ หนูๆ อายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
กราบสวัสดีจ้ากลับมาพบกับฟิล์มอย่างเช่นเคยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าวันนี้มีเกมดีๆมาแนะนำนะจ๊ะ Lucky Biggie นั่นเองนะจ๊ะวันนี้พี่ Lucky Biggie ของเราเอ้ยไม่ใช่ดี Lucky Neko โอ้โหพูดอะไรเพี้ยนๆเนาะ วันนี้พางบมา 5,000 บาทนะจ๊ะขอตกด้วย bet 10นะพี่ๆนะสัก10หมุนเลยละกันนะจ๊ะ ให้มารู้ไปกำไรหน่อๆไหมเนาะนี่มาว่ะ คูณ2โอ้โห500 บาทเกินลูกพี่สตาร์ทแรกก็มาเลยเหรอลูกพี่ ดอกแรกก็มาเลยเหรอเกินไปแบบนี้แหละเขาเรียกว่ากำไรหน่อๆนะจ๊ะไม่มีกำหมัดแน่นอนนะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่ากดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ายังไงมาอีกแล้ว5 บาทว่าไงต่อจ๊ะ ว่าไงต่อจ๊ะลูกพี่จ๋าตรงนี้มา20 บาทสวยยังไงมาอีกไหม ซีมาอีกไหมขอหน่อยเถอะ นี้แหละต่อไวมาต่อคุณเอาเรื่องคูณ6ปรับเข้าให้30 บาทถือว่าสวย อันนี้คูณ6มาอีกแล้วคูณ8ปรับเข้าให้960 บาทหวานเจี๊ยบดอกนี้ ดอกนี้ดอกเดียวรู้เรื่องเลยกระเบื้องแตกเลยครับ หวานเจี๊ยบทีนี้มาอีกแล้วลูกพี่คูณ2ปาด900 บาทสวยว่ะ Lucky Neko ของเราถือว่าเอาเรื่องเอาจ่ายอยู่นะพี่นะมีแต่กำไรไม่มีกำหมัดนะพี่นะ ยังไงดอกนี้ดอกสุดท้ายตัวเคมาคูณ2เปิดค่ะให้90 บาทถือว่าสวยเลยนะยังไงคูณ2คูณ4มาอีกแล้วลูกพี่300 บาทหวานเจี๊ยบดอกนี้ยังไงลูกพี่ดอกนี้คูณ4 190 บาทสวยว่ะ สวยว่ะจ้านี้580 บาทของแท้ ลูกพี่ของแท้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 แท้วะนะจ๊ะฟรีเข้าไหม ฟรีจะเข้าไหมจ๋า ยังไงจะเข้ากี่ตัวลูกพี่4ตัวเหรอโอ้โหฟรีเข้าเฉยเลยไม่ได้ซื้อนะเนี่ย bet 50แต่ฟรีเข้านะคะบอกไว้ก่อน bet 50แต่ฟรีเข้าอะค่ะไม่ธรรมดา ก็มันไม่ธรรมดาครับลูกพี่ ยังไง250ว่าซ่านแถมฟรีเข้าด้วยได้ตังค์ด้วยฟรีก็เข้าด้วยมาสัก10หมุน เริ่มเลยไม่รีรอนะจ๊ะลูกพี่จ๋ายังไงดอกนี้ ปรับเขาให้นี่คูณ4นี่แน่200 บาทถือว่าสวยแหละลูกพี่ยังไง ว่าไงต่อลูกพี่ ตรงนี้ไม่จ่ายดีครับให้มันรู้ไปว่าเขาไม่จ่ายครับ มันรู้ไปเลยว่าเขาไม่จ่ายนะจ๊ะพี่จ๋าดอกนี้80 บาทนี้คูณ4 320ถือว่าสวย นี่160 บาทก็มาว่าซ่านี่แน่160สวย ยังไงต่อลูกพี่คูณ6จะมาไหมนะ ไม่จ่ายดีครับ ไม่ค่อยจ่ายแล้วอ่ะลูกพี่ ว่าไงต่อจานนี้30 บาทคูณ6มาหน่อย มาอีกนิดนึงได้เปล่าวะ มาอีกนิดนึงได้เปล่าอ่ะ คุณจีบดอกนี้เต็มจอเลย นี่360 บาทกำไรนอนอพางบมา500 บาทนะ แต่ได้เกียบจะได้เท่าทุนแล้วลูกพี่ บอกเลยว่าเว็บนี้เขาไม่ธรรมดานะจ๊ะพี่พี่จ๋า280ก็ถือว่าสวยอยู่แหละ ปรับเขาให้เท่าไหร่นี้280 บาทนะจ๊ะ โจโจไปเลยลูกพี่นี่เงินรางวัลรวมมาดิครับ ปรับเขาให้เท่าไหร่1,640 บาทนะจ๊ะ ก็ถือว่าสวยเลยนะพี่พี่นะมีแต่กำไรไม่มีกำบัดแน่นอนนะจ๊ะเว็บนี้นะรอบนี้เปลี่ยน bet ดีไหมอะ เอายังไงดี เอาสัก bet เท่าไหร่ดีหรือว่า bet เดิมนี่แหละ เพิ่ม bet นิดนึงเลยละกันนะจ๊ะสัก bet 80นี่แหละมา ขออีกสัก10หมุนสุดท้ายเลยดีไหม10หมุนสุดท้ายขอกำไรหน่อยเถอะมาคูณ2ป้า16 บาทได้นะ นี่โอเคมานี่แน่192 บาทสวย อย่าบอกนะว่าฟรีเข้าอีกแล้วอ่ะลูกพี่ อันนี้ฟรีเต็มแผงนะครับ อันนี้ฟีเจอร์เยอะว่ะ ปากให้นี่แหละ2,192 บาทนะจ๊ะเงินรางวัลก้อนโตนะพี่ๆนะ ก็ถือว่าสวยแหละ มา12 เอ้ย16หมุนนะจ๊ะ คุณสี่ปาร์ต200กว่า ถือว่าสวย นี่แหละ32 บาทได้นะ นี่แหละ100กว่า ถือว่าสวยต่อไวมา592 บาทเลยดีครับหวานเจี๊ยบนี้64 บาทก็มาว่ะซานลูกพี่เกิน1,136 บาทนะจ๊ะก็ถือว่าสวยเลยนะกำไรนอนๆนะคะพี่นะไม่มีกำหมัดแน่นอนนะจ๊ะลูกพี่จ๋า คุณ10ว่ะซาน นี่คุณ14ก็มา เอาเรื่องเอาจ่าหน่อยดีลูกพี่ นี่คุณ24ปรับก็ให้576 บาทสวย300กว่าครับ ปึ้ง960หวานเจี๊ยบครับ ฟรีเข้าเสร็จแล้วก็พอแล้วนะลูกพี่ได้กำไรมาหน่อๆแล้วอะ นี่3,000กว่าลูกพี่ดอกเดียว ดอกเดียวกระเบื้องแตกเลยครับ ปรับเขาให้ นี่แน่3,840เงินรางวัลเมกะ มันไม่ธรรมดาว้าวว้าวว้าว นี่คุณ26มาดิครับ800กว่า นี่แหละ800กว่าถือว่าสวยกำไรหน่อๆนะจ๊ะ ยังไงครับลูกพี่ มาเลยครับ 1,920 ถือว่าสวยดอกนี้ มาดอกนี้ก้อนโตมาแล้ว ดอกสุดท้ายท้ายพายุแน่นอนดอกนี้ปาร์ต1,920 บาทนะจ๊ะรางวัลก้อนโตนะว้าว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  กำไรหนอนๆนะจ๊ะมาท้ายพายุหน่อยดิ เนี่ย120ถือว่าสวย เฮ้ยไม่ท้ายพายุให้กันเลยวะ มาเงินรางวัลรวมป๊าด 8,800 กับ 8 บาทนะจ๊ะ8เลข8คือสวยมากได้กำไรมาแล้วนะก็ต้องขอตัวนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะใครที่สนใจก็คืออย่าลืมตามนะคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าบ๊ายบายจ้าจุ๊บๆ